กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาล อยู่โฮงหมอนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง โฮงหมอสะหวันนะเขต โอ้ มาเฝ้าเฮือน เอ้ย แม่น เฝ้าเมียบ่าวลีเนาะ ห้อง 223 พ่อแม่พี่น้อง ห้อง 223 เด้อ จ๊ะเอ๋ <laughs> มาแต่ไสนี่ <laughs> สบายดีเด้อ
มีแต่กล้องเนี่ย
บ่แม่น ถ้าสิปิดไว้ย่านหยัง เปิดก่อน แบบเย็นๆ เจ้าห้องก็ได้
เย็นหลายก็บ่ดีเนาะ
แต่ว่าเด็กน้อยขึ้นมานี่เพิ่นบ่ให้เปิดแอร์แฮงเด้
ข่อยสิมาอยู่มุมพัดลมเด้อข่อย
ของเรา
ว่าแต่ทอ
ฮะ
เจ้าย่านเจ้าอยู่พุ่นบ่
ย่าน <laughs> บ่ บ่เอาแล้ว ย่าง เอาย่างลง <laughs> ย่างลง ใครอยู่ชั้น 2 บ่แม่นชั้น แม่น
พอดีสาวทองมาอีกสองสามมื้อไปนำมา
เอ้ย
บ่ได้เปลืองยาเด้
ย่างก็มีลูก
เฮ้ย เจ้าบ่ได้ขายยาเจ้าใด เจ้าบ่ได้ขายใด
เมียน้องชายเกิดลูก โดย เจ้า เจ้า เจ้า
เจ้าบ่ได้ขายยาเจ้าเด้ เออ ไปทางใดเฮ้ย
ไปเอาเงินไหนก็
ไปเอา
เข้า
บ่มีเบอร์โทรลาว
เจอแล้วอยู่ห้องฉุกเฉินนั่นเมื่อกี้
ฉุกเฉิน ฉุกเฉิน อ๋อ ห้องอันนั้นเนาะ ฉุกเฉิน แม่น เออ ถ้าอยู่ฉุกเฉินก็อยู่แถวนี้แล้วนี่ แม่น เออ ฮะ สบาย ไปทางใด
ไปบอกว่าห้องน้ำผิงคลอดบ่
ใส่แม่นใช่บ่
แต่ว่าทางนั้นนะ ห้องพักฟื้น ไปยางเลาะกัน เอายา เอาสิต้อง เฮาบ่ฮู้ เฮาต้องสิรวดสิเรียกไปหา
ว่าสรวดหลายตกคลอง ฮะ สรวดไปกะถืกกะลี <laughs> ปากันบ่ได้ฮู้ได้นี่ สรวดสิเลียดไปชื่อกะถืกกะนี่ พากันว่าสรวดสิเลียดไปเบิ่งอีกแล้วอ่ะ <laughs>
ของเขาเพื่อน
แม่
โอ้สบายดีเด้อว่าเสียง
โอ้ยเนาะ
สุดลวดมาประเทศนาลี
เจอกันพอดีเลยจ้าเอเลย
คนแรกแม่ก็ยังอยู่หันอยู่
อ๋อ
อันแม่ไอ้เปลวได้เมื่อไหร
แม่น้องเปียวนั่งอยู่เจนั่นน่ะ
เลย
อ๋อ
คนน้อยน่ะอยู่ไสนะ
คนน้อยนี่อยู่ใน
อยู่ตึกนี้
ตึกอบ
เพราะว่าน้ำเนี่ยเพิ่นห้องน้ำ
น้ำค่
น้ำค่ำ
น้ำเข้าเลยต้องไล่
สมัครน้ำค่ำ
โดยเนาะก็ได้ใช้ออกซิเจนไว้บ่
แม่นนะเช่นอยู่ในตู้อบนี่
โดย
เออ
เพราะว่าเฮาขาดออกซิเจนได้ถึงแน่เนาะ
ทางแม่มันก็ประมาณอีกทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มจังโยกย้ายให้นอนพักผ่อนก่อน
คือข่อยขึ้นไปเบิ่งเช็คห้องเรียบร้อย
เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยเลย
จักห้องใดก็แน่ถาม
พุ่นชั้นสอง
ชั้นสอง
ข่อยขึ้นไปนั่งมาเรียบร้อยแล้ว
จัดแล้วเปลี่ยนแล้วเนาะ
แอน
เก็บเครื่องว่า
เปิดปูผ่าปูที่นอนอหย่างไว้ให้เรียบร้อย
โอ้ย
แม่นชั้นสอง
ไปลุงเพิ่มบ่นะ
แม่นเราเอาเข้าไปให้อันนั้น
ให้แม่ว่าพระโดดเพิ่นนะจักเราอยู่ห้องใด
โอ้แม่อยู่รถถามกินนี่เพราะว่าบ่เตียงมาแต่พวก
อืม
คุณเราอยู่โซน
ฉุกเฉิน
เออแม่น
ฉุกเฉิน
ฟังนะ
โอ้ยไปใช้สิไปใช้กินนี่เด้อนะลุงบุญ
ก็บุญ
สิแงบอยู่หั่นอันนี้
อยู่ใส่วัดสิเฝ้าเด้อมากันแต่เช้า
เอาเนอะใช่ว่าอันลุงบุญไปเอาบ่จันเนาะพี่ชม
จันกับบ่าบุญนั่นบุญสารวัตร
เออ
น้องเคย
ไปทางใดวะ
ส่งแม่น้องเกยว่า
เมื่ออยู่เมื่อส่งประตูแล้วก็จังว่ากันมาอีกรอบนึง
อืม
ครับสิเอาอันนั้นเมื่อห้องแอร์ได้ยัง
อ๋อไอ้นั่นเออ
ฟังไอ้ฟังใจเพื่อนเราก็ลาดปูนบ่เลย
จังได้ก็สิบ่มีอยู่บ่หม่องอันนั้นเนาะ
มาแรกค่ะ
อันขังเด้เทิงอันบอนกอน้ำไม้อันนี้
ไม่ก็ไล่นะ
ไปหาว่าลุงบุญไป
ลุงบุญเราอยู่กับไผน่ะ
ตามไปเก่า
นะ
จะเบิ่งน้ำคลอง
เบิ่งน้ำของเป็นยังนะแม่
เจ็ดตีน
โอ้โดย
เจ็บตีน
แกงจะปลาเบิ่งน้ำของ มันนอนอยู่
เฮ็ดหยังอ่ะนี่
เอาลงเก้าอี้นี่
เบิ่งว่า
สบายดี
สบายดี
ใช่มัน
เบิ่งว่า
เฮ็ดคือคนบ่ได้กินข้าวกินน้ำแท้คือใกล้แท้พ่อไปหาหมอแล้วนี่
โอ้ยไม่ใช่ลุงบุญเอาน้องเก้าอี้อยู่นี่
ฮะพ่อไปหาหมอแล้วเนาะ
ว่าอยู่ห้องหมออยู่ฉันห้องหมอต้องเป็นห่วงหรอก
ใช่เหรออยู่ใกล้ห้องฉุกเฉินอยู่
เป็นยังกันไว้เด้อลุงบุญเด้อ
ฮะ
ผ่าตัดบ่
ผ่าตัดหัวใจ เอาหัวใจมาใช่แท้
ไป
มากับมาดำพร้อมได้
เบิ่งทางนั้น
ไป
ไปกินข้าวกินน้ำหรือบ่ทันได้กินได้ดิ
ว่าสิเลี้ยงอยู่นี่
ฮะสิเลี้ยงให้บ่
ว่าสิให้เลี้ยงอยู่ยังแล้ว
อ๋อฉันบ่จ้ะคือว่าสิเลี้ยงอยู่ได้นี่ว่ะ
เออ เป็นยัง เอาเสือกมาอยู่ในหลังรถ
ไปเถอะเบิ่งทั้งเบิ่งร้านก่อน
ยังบ่ได้เห็นเลย
ไปเด้อ
เบิ่งน้ำกันไป เอ๊ะทางไหนอยู่
เขาให้เบิ่งอยู่
ไปเบิ่งอยู่ไปไป
ไปเลย
เจอหาใครเก่า
อุ้ยว้าว
เฮ้ยเจ้าเดียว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 มีคนจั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 นได้เจ้าไปหัว
ฉันไม่ได้นั่นดอก
เอ้ยจะเก้าจะกลับไปกลับไหลอยู่แล้ว
ไปตายฉันก็ไปได้ ฉันไม่ได้ชนได้
ปล่อยยังมืดดู
โอ้ยของข่อยคือกันนะ
ไปสั่งไปจะเอเมียเขาเสีย
เตรียมผ้าห่มผ้าแพรมาเลย
หาแสงคนกัน
ผ้าห่มผ้าแพร มีสังน่ะ เครื่องนี่
โม่หรือว่าห้อง
จักนุ่งเพิ่มมายังหาอยู่
เฮ้ยจะข่อยขึ้นไปนั่งแห้งเลย
บอกเจ้าคือไว้แท้ข่อยยังไม่ได้ไปใส่อยู่เลยนะ
โอ้ ข่อยมาปรับหมุนเขาแล้ว
อยู่ห้องฉุกเฉินพอ ยังบ่ทันได้ออกมันยังแบบว่าให้
อ๋ออยู่พุ่นแล้ว
แม่ฟื้นตัวกัน
อยู่พุ่น
นั่งเฝ้าแม่ได้อยู่นี่บ่ได้ไปใส่
ลงมาอยู่พี่
เอ้ยเอื้อยค่ะเอื้อยมา
ข่อยลงกั้ม
ยังไม่ตู้พูในพู
ลงกั้มนะ มาฮอดนี่ละจำได้ละ
อ่า เห็นได้
ไม่ได้ลง
บอจำแบบว่าจำทางเขาทางออกหูนะ เชิญพูด
ก็สาน้องน้อยด้วยค่ะ
น้องน้อยอยู่ตู้อบพุ่น
ไปบ่
จักยังบ่ได้เห็นได้เลยนะยังบ่ได้เห็นเท่าหลานได้เลยนะ
ว่าเสียงว่าอยู่นี่อยู่ตึกนี้
แม่นแล้วอะ
แม่อยู่ตึกนั่นเหรอ
นั่งอยู่นี่อยู่หาพ่อพยาบาลอุ้มแล่นมาทางหลังรถไปงวยหน้าพุ่น บ่ทันเห็นหลานบัด
บ่เห็นฮะ
ขนาดนั่งขวายังเห็นลานฉันก็
นั่งเผาเห็นหน้าหลานอันผู้เพิ่นมาหลังเห็นมาแล้ว
ว่า
แม่น
ว่าลุงเฮิมก็เห็น
เห็นมาแล้ว
ก็บอกเขาจั่ว
บ่ได้
เบิ่งบอลี่ก็แล้วอ่ะ
เพิ่นไปรับอยู่ห้องฉุกเฉินหัว แม่เปลวมานั่งถ่าเพิ่นอยู่นี้
ไผเป็นคนรับบ่ได้
พยาบาลยังบ่ให้ไปรับเลย
พยาบาลเอาไปเองเพราะว่า อันเพิ่นสมัครน้ำคำ
แม่น
โอ้ลุงเฮิมก็มาเลย พะเวิงพะเวิงลุงใหญ่
แม่นว่าแม่นเปียวจะมีอันว่านี่อยู่บ่ โอ
โดย้
สบายดีอันถุงพลาสติกอะนะ
กระติก
ถุงยางถุงยางว่าง่ายๆกัน
นี่ได้น่ะ หามันอยู่ อันนั้นถุงแม่เพิ่น
ไปดู สายกิน
โทษพ่อร้องว่าบาปลาย เนาะเป็น
ถุงกระปุกใหญ่ใช่บ่
เพราะว่าตอนข่อยมาข่อยอยู่ตึก
ใส่ยาเลย
อ๋ออันนี้บ่ได้ ยาของอันเดียว
เล่นเนี่ยถุงเนี่ยหามคนเนี่ย
ยานี่ไอ้นี่โถ
โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้เป็นตึก
นี่ยาของอะไรดู แต่ถุง
นี่หมอไม่ต้องสงสัยว่าอันนี้หมอบ่นี่นะไม่เพื่อนจ้ะ
ใช้เอ้ยตัวบ่ได้มาบ่นาง
สบายตู้
ใช้
ทำไมอยู่ได้บ่นะ
ใช้ประตู
ตู้นั่งเผาสาวอยู่
โอ้คืนละบ่ฟื้นละบ่ <laughs> คืนละบ่ตายกูไงฟื้นละบ่
กะ
ขอโทษขออภัยเว้าผิด
นี่แหละ เจ็บแผลอยู่
ก็โอ้แน่นอนแล้วตัวน่ะเนาะช่างเว้าลาย ไปเบิ่งก่อนโถเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเพิ่นสิพากันเมื่อบ่นะ
เหยียบเลือด
เลือดดอก เอาเลือดแบบหยดน้ำเล็กน้อยเลย
เอามือสั่นอย่างว่า
เพราะที่จะเอาเล็กน้อยมาไว้ป้ามาใหม่เดี๋ยวป้าบัดมาแล้วก็ย่าว่ะ
โดยแต่ว่าบ่ป้าแล้วบอกว่ามื้ออื่น ทำไมกับมื้ออื่นพุ่นแล้วเรา
บืดยังมาเมียวเฮิมนะลูกเรายังน้อยเกิน
เดี๋ยวนอนกลางคืน
เออ น้อยเกิน
ไปไหม
ก็ชิ
ไปอยู่คุณปะ
อันนี้
ปะมันห้องพักฟื้นได้แม่แม่แม่จะรบกวนเสียงเพิ่น
เด้อไอ้น่ะ เครื่องเด้อนี่เด้อ
ไปอยู่ไปเรื่อยไปยังข้างในจะหน่อย
เอาออกมาแล้วบ่
ขึ้นไปอยู่
นี่ห้องเจ็ดบ่
มันเป็นผ่าอะไร
ไปขอโทษเนี่ย
ให้บอลี่หิวบ่ ไผจะอยู่นะ
ฮะ
ไผโยน เอาบ่ได้เมื่อบ่ โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางบอลี่เพิ่นก็หิวเครื่องหิวของไปแล้วเนาะ หมู่เฮาหลายโพด หมู่พวกหลายโพด
ลางสิ
ไปส่งร้านก่อน
เบอร์สองเลยบ่
แม่บ่ไหวแล้ว
ว่าไป
เอ้
ไปนอนป้าก็
เมื่อก่อน
ไปนอนห้องแอร์
พักก่อน
กันนิดหน่อยถึงว่ากัน
เมื่อรถเมื่อแล้วก็ รีบจัดการตัวนี้แล้วก็
มีจักโลหนึ่ง
ว่าทานอยู่นั่นมัน อยู่ไผมันได้บ่
เปิดรถเขานอนห้องแอร์หน้านั่นเด้อเขานอนห้องในรถ
ป้าว่านอนอยู่เพื่อน
ไปนอนเฮือนแล้วบ่เออ
เพิ่นก็บ่นอนอยู่หั่นอีก
เขานอนไหน
เอาคือบัวนอนอยู่ที่ เราเอา นุ่นมานอนนำเนาะ
หรือว่าลูกเรานอนบ่หลับบ่
โอ้ยห้องแอร์เพราะมันเย็น
ลูกเราบ่อยากนอนแอร์
ไปนอน
เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยสบายดีเนาะทางบอดี
สบายดี
ได้เป็นพ่อคนเต็มโตบัดนี้เจ้าเห็นคือเก่าบ่ได้เด้อบัดนี้เนาะ
บอกคน โอ้นี่
ไป
เปิดเป็นล้มเลยนี่ก็ได้
เห็นแม่ตู้ว่าฉันแหละ
เดี๋ยวไปเล่นลบไปลบมาลบไปลบมาอยู่
ก็ได้ว่าช่างฉันไปเปลี่ยนกันก่อนว่ะ
เลย
เลยได้มา ว่าอยู่พี่กันมันก็มีแต่ผู้ชายเนาะ
เลย ที่นายจะขึ้นไปเบิ่งลูกนะ
อ๋อ
นั่นเป็นไทยเป็นเอิ้นเป็นทางก่อน
ออกซิเจน
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่ได้อันตรายหรอก
อ๋อ
มันก็ใส่ติดตามอาการเบิ่ง
สมัคร อ๋อสมัครน้ำค่ำนิดหน่อย
เออแม่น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 
โอเคเนาะ ยังบ่ได้เห็นคือกัน มาฮอดแต่กลับไปเบิ่งห้อง
โอ้ยเจ้าเห็น
ตอนเจ้ารถบ่
เบิ่งค่อยเบิ่งค่อยก็แล้วเนาะ
ตอนเจ้ารถ <laughs> ภูมิใจวอลี่ดีใจน้ำได้ลูกสาว
ออกไปที่นี่เมียให้แล้วเมียอีกเอา เมียพาให้
เอ๊ะ
ให้ดีใจ
โอ้
ให้ดีใจได้ลูกสาว
ก็ไปผ่านเลยได้ลูกสาวนะ
เดี๋ยว ว่าให้เจ็บ
จนเรายังไห้เจ็บแล้ว
จังว่า จองนั่นแหละ
ก็ดีใจแล้วก็เจ็บเนี่ย
เอาไปรถคนนี้เท่ค่อย
เสียงดังเฉื่อยเฉื่อย
เจอจังไหน
บ่เตียงก็เจอทองเชื่อแล้วมีเพลงเลย
เจอจังไหนเพิ่นก็ออกมาให้อีกแล้วนี่
ไม่โชว์เลย
เสียงดัง
สบายไปเบิ่งหลานน้อยบ่
เอายังขึ้นเบิ่งบ่ได้บ่
เอา
ไปเบิ่งหลานน้อยปะ
เพิ่นบ่ให้ขึ้นให้ขึ้นแต่พอ
บ่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ถ้าว่าปลอดภัยก็เพิ่นสิให้ย้ายมาที่แหละเป็นพิเศษที่นำแม่ที่แหละ
ว่าเพิ่นยังใช้ออกซิเจนอยู่เด้นะ
มันสมัครน้ำค่ำ
แม่น
หน่อยนึง สมัครน้ำค่ำหน่อยนึง
ห้อง
ฉีดยา
เด้อห้องอันนั้น223เด้อ
2 2 3
223
ชั้นสอง
2 2 3
นั่นแหละใกล้กันกับห้องน้องงำมาแล้วต่อกันมาห้องเดียว
อ๋อ
ชั้นสองเลย
เร็ว สามได้หลังได้นั่นน่ะ
ใกล้ห้องอย่างอันใกล้ห้องชาบุญตอนนั้น
พันสามสองสี่
แต่ว่าเอาให้คิดเป็นแบบนั้นซะ
อ๋อ
คิดเป็นว่าห้องน้องงำเลยแล้วก็ต่อมา
ตรง ตรงปักกันแม่นเลยชั้นสอง
แค่ว่ามันอยู่ชั้นสอง
ลักษณะเดียวกันเนาะ นี่ลักษณะเดียวกัน
2 2 3
หรือ
223
สาม
หน่อยหน่อยหน่อย
นี่ชั้นสอง
ตัวอยู่มุมเดียว
มุมเดียวไปเจนั่นกับห้องคิดสมมุติว่าห้องน้องงำเจแล้วก็ต่อมาก็แม่น
ไป
คือว่าเฮาย่างเข้าไปตรงกับแม่นเลยนะตอนนี้เป็นชั้นสองย่างตรงกันเลย
เบิ่งเลขมันหั่นแหละโถโถเดี๋ยว
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
เป็นหน้าร้านเนาะไปติดตาม
โดย สบายดีบ่ทางนั้นก็สบาย
อีกรอบหนึง
โดยสบายดีเด้อ
ดี
เอา
บ่อยากเอาเพิ่มบ่
ฮะ
อยากเอาเพิ่มบ่
เอาเพิ่มยัง
เอาเดินมา ออกทางลุงหมอเนี่ย
ฮะ
เออตอนนั้นการน้ำพิงคอดไปเจอกันเนาะ
เออ
อะไรกะบอดี้คอดก็มาเจอกัน
มันก็บ่ได้แปลกได้ล่ะ
อ้าวเฮากับหมู่พวกเดียวกันมันก็เจอกันจะได้
มันแปลกหมองใด เนาะ มันแปลกหมองใดน่ะ
พี่กับหมู่พี่กับพวกรู้จักกัน
เออ
โดยสบายดี
เจอกัน
เอ้ย
โอ้ยนั่นนี่ มาจากค่ายเลยเดี๋ยวนี้
ถ่ายนะแม่เนาะ โอเคเนาะแม่เนาะ
เอาหยอกนะ
จะได้จบคลิปไปก่อนเนาะแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปจะต้อง
สบายดีเด้อ
<laughs> สบายดีเด้อ โอ้ย